สวัสดีชาวราศีกันลัคนากันนะคะ หัวข้อนี้คือดวงในเดือนกรกฎาคม สองพันยี่สิบสี่ จะเป็นยังไง มาดูกันนะคะ ดูเป็นแนวทางดูสนุกสนุกไปนะ ไม่ต้องไปจริงจังซีเรียสอะไรมากมายนะคะ มาขอพลังงานชาวราศีกันลัคนากันกันเลยนะ มาดูกัน ชาวราศีกันลัคนากันนะคะ ดวงของคุณในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ จะเกิดอะไรจะเป็นยังไงนะ มาดูกัน มาเปิดดวงชาวกันนะคะ ใบแรกเลยเป็น King of Swords นะคะ แล้วก็ King of Wands โอ้ Wheel of Fortune นะคะ แล้วก็ Princess of Swords ห้าถ้วย Devil เอ่อ อะไรนะ ห้าดาบนะคะ อุ้ยทำไมคนขึ้นมาเยอะจังอะ เป็นไพ่คิงไพ่ ไพ่คิงขึ้นมาเยอะมากๆเลยนะคะ คิงเหรียญขึ้นมาอีกแล้ว นะ แล้วก็ Empress นะ ใบสุดท้าย โอ้โห Tower เลยนะคะ อืม ชาวราศีกันลัคนากันเจอเรื่องยากซะแล้วนะคะ ใบแรกเป็นคิงดาบนะ เออ อาจจะต้องเจออะไรที่มันต้องฝ่าฟัน เจออะไรที่มันแบบ จะต้องต่อสู้นะคะ เจอเรื่องยาก เจอเรื่องที่เข้ามาท้าทายฝีมือ เข้ามาท้าทายความสามารถของคุณแบบนี้ก็ได้ด้วยนะคะ อาจจะเหนื่อยหน่อยนะ อาจจะต้องแบบ เออเขาเรียกอะไรนะ เจอความยากหน่อยนะ มันจะเป็นประมาณนั้นเลย นะคะ เจอความยาก เจอความเหนื่อย เจอการ ต่อสู้ นะ บางคนก็คือความรับผิดชอบสูง มากๆ บางคนตำแหน่งสูงขึ้นนะ ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็จริงนะ แต่เหนื่อยมากต้องรับผิดชอบเยอะ การงานเยอะ ต้องแก้ปัญหาเยอะแบบนี้ก็ได้ นะ หรืออีกอย่างหนึ่งนะ ไพ่ใบนี้ก็ยังบ่งบอกถึงในเรื่องการที่คุณจะต้องใช้ในเรื่องของสติปัญญาปฏิภาณไหวพริบด้วย บางคนมันเกี่ยวข้องกับในเรื่องของอำนาจการปกครองอะนะคะ อำนาจการปกครองผู้นำที่พึ่งที่ปรึกษาคนอื่นแบบนี้ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ แล้วติดมากับ King อีกด้วยเหมือนกันนะคะ เป็น King of Wands นะ เป็นไพ่ King เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย King of Wands ก็หมายถึงผู้นำที่ต้องเก่งกาจ ผู้นำที่ต้องมีวิสัยทัศน์ด้วยนะคะ เอ่อ เป็นผู้นำที่ต้องสร้างความเชื่อถือและเชื่อมั่นให้กับคนอื่นด้วย เรียกว่ามี King ขึ้นมาเยอะ King เหรียญขึ้นมาอีกด้วยนะคะ เพราะฉะนั้น ในเดือนกรกฎานี้เหมือนกับว่า คุณจะต้องใช้ในเรื่องของอำนาจ ความชาญฉลาด และความเก่งกล้าสามารถของคุณทั้งหมดทั้งมวล ทักษะความเป็นผู้นำการเจรจาต่อรอง ความเชี่ยวชาญศักยภาพประสบการณ์ คือเรียกว่าต้องนำมาหมดเลยทีเดียว นะคะ มีแต่ไพ่คิงขึ้นมาแบบนี้เป็นต้นนะ เออ เพราะฉะนั้นก็ นะ อย่างที่บอกนะ ต้องเหนื่อยหน่อยสู้หน่อย แล้วใบสุดท้ายเป็นอะไรเป็น Tower ด้วยนะคะ ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์คุณอาจจะเจอปัญหาบางอย่างนะ ที่มันเป็น เป็น Devil ขึ้นมาน่ะ นะคะอ่าเป็น Devil ขึ้นมานะ Devil เนี่ยมันก็บ่งบอกถึงในเรื่องของความ เอ่อเขาเรียกอะไรนะ ความมัวเมาลุ่มหลงเนาะบางทีเนี่ยมัน มันเป็นความปรารถนาอย่างแรงกล้าเข้าใจไหมมันเป็นเกี่ยวกับกิเลสน่ะมันเป็นความอยากที่รุนแรง อยากได้ตำแหน่ง อยากได้ชัยชนะ อยากประสบความสำเร็จ หรืออะไรแบบนี้มันเป็นอย่างเงี้ย Devil ได้ด้วยนะคะ บางครั้งคุณต้องระมัดระวังเรื่องความลุ่มหลงมัวเมาเรื่องการหลอกลวงนะคะ ไม่ว่าคุณจะถูกหลอกถูกโกงเอง หรือว่าตัวคุณเป็นอย่างนั้นก็ได้นะคะ เล่ห์เหลี่ยมอบายมุขแบบนี้เป็นต้นนะ หรือสิ่งที่มันเขาเรียกอะไรนะ ด้านมืดในจิตในใจแบบนี้เลยนะคะ Tower ขึ้นมาเนี่ยประมาทไม่ได้นะ แม่หมอต้องบอกอย่างนี้นะคะ Tower ขึ้นมาเนี่ยมันสามารถที่จะเกิดเหตุ เกิดอะไรที่มันแตกหัก เกิดเหตุไม่คาดฝัน เกิดเหตุแบบปุบปับฉับพลันกระทันหัน ความวุ่นวายความเดือดร้อน การทะเลาะวิวาท การเลิกลาหย่าร้าง หรือการถูกไล่ออก อันนี้ได้หมดนะ แม่หมอจะบอกให้บางแม้แต่กระทั่งการการโดนโจรกรรมอย่างนี้ยังได้ยังได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้น Tower เกิดขึ้นมาเนี่ยอุบัติเหตุยังต้องระวังนะคะ อุบัติเหตุยังต้องระวังอีกอย่างรวมไปถึงความใจร้อนความหัวร้อนของคุณด้วย อันนี้ต้องเบรกเลยนะคะ เพราะมันจะสร้างความเสียหายให้คุณได้หลายๆอย่างเช่นกัน นะ ในเรื่องของการงานหรือชีวิตคุณต้องฟาดฟันหน่อยนะในช่วงนี้นะคะ มีทั้ง King ดาบ มีทั้ง Princess of Swords ขึ้นมานะคะอ่าเป็นบ่งบอกถึงนักสู้หรือเลือดนักสู้เลยแหละ ต้องเข้มแข็งต้อง ต้องเฉียบขาดด้วยนะในในเดือนกรกฎาคมนี้เราต้องใช้ความสามารถทั้งหมดที่มีออกมา ทั้งการงานการเงิน ถามว่าการเงินดีไหมแม่หมอบอกว่าดีนะคะ การเงินดีแต่ระวังเรื่องเสียหายแค่นั้นเอง ระวังเรื่องอารมณ์ความรู้สึกหรือการพฤติกรรมการกระทำของคุณอาจจะทำให้เกิดเรื่องความเสียหายทางการเงินได้ หรือเกิดเรื่องที่ต้องเสียเงินได้แบบนี้นะ นะคะ การเงินดีนะ การเงินอ่ะปกติแล้วเนี่ย หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองอยู่นะ ไม่ต้องกลัวมีโชคด้วยมีไพ่ Wheel of Fortune ขึ้นมานะ The Wheel ก็ได้นะคะไพ่ใบนี้หมายถึงโชคลาภหมายถึงอสังหาริมทรัพย์แบบนี้ก็ได้หมายถึงการขยับขยายเติบโตหรือการเปลี่ยนแปลงก็ได้ แต่สิ่งที่แม่หมอเห็นคุณคิดถึงการขยับขยายการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในชีวิต คุณอยากที่จะยิ่งใหญ่อะสิ่งที่แม่หมอเห็นนะ คุณอยากยิ่งใหญ่ คุณอยากสุขสบาย คุณอยากได้ชัยชนะ คุณอยากมีตำแหน่งนู่นนี่นั่นอะไรแบบเนี้ย นะ เพราะฉะนั้น Devil มันถึงขึ้นมาไง เออ Devil มันถึงขึ้นมาป้องกันความโลภนะคะ ความโลภความโกรธความหลงหรือกิเลสในตัวในตนเนี่ย บางครั้งมันอาจจะต้องฉายแสงออกมามากหน่อยนะสำหรับชาวกันย์นะคะ เหมือนคุณกำลังกระหายความสำเร็จกระหายความรวยกระหายความยิ่งใหญ่เนี่ย บางทีมันเป็นอาการแบบนี้ได้เลยนะ ใครที่มีหัวหน้านะคะ แม่หมอจะบอกว่าในเรื่องของหัวหน้าอาจจะมีการผลัดเปลี่ยนนะ คนนี้คนเก่าออกไปคนใหม่เข้ามา แต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือในเรื่องของเล่ห์เหลี่ยมการทุจริตนะ อืม ทำให้เกิดการแตกแยกได้ ทะเลาะกับผู้หลักผู้ใหญ่ได้แบบนี้เป็นต้นนะคะ มีปัญหาได้ เออ แบบนี้เลยนะคะ การทำอะไรที่มันไม่ซื่อสัตย์สามารถเกิดได้เหมือนกันนะ ในเรื่องของลูกน้องก็ไม่ดี ในเรื่องของลูกน้องเนี่ยก็สามารถสร้างความทุกข์ความผิดหวังให้ด้วยนะ หรือแม้แต่กระทั่งชีวิตของเขาเองพบกับความผิดหวังก็ได้ เป็นลูกเราก็ได้นะ เป็นลูกน้องเราก็ได้นะ กำลังทุกข์กำลังเศร้ากำลังเจ็บปวดผิดหวัง บางคนอกหักเรื่องความรัก กำลังมีปัญหาความรัก มีปัญหาครอบครัวแบบนี้ก็ได้นะคะ อืม เป็นลูกหรือเป็น เป็นลูกน้องเราได้หมดเลย คนที่อยู่ต่ำกว่าเราอะได้นะคะ เพื่อนร่วมงานหุ้นส่วนแม่หมอมองว่า โอเคอยู่นะคะ ไปด้วยกันได้อยู่นะ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างต้องชัดเจนและมีเหตุมีผลนะ ต้องเป็นแบบนั้น ต้องเปิดเผยนะ ต้องตรงไปตรงมา อืม ถ้ากรณีหุ้นส่วนนะ หรือแม้แต่กระทั่งเพื่อนร่วมงานก็ต้องเป็นแบบนั้นนะคะ ในเรื่องของอะไรอีกนะ สุขภาพ เอาความรักก่อนดีกว่า ความรักนี่ ไม่มีไพ่ อ๋อ มีไพ่ถ้วยสิ มีห้าถ้วยขึ้นมา ความรักเนี่ย ถ้าเกิดคบคนอายุน้อยกว่ามากๆ ระวังเรื่องความผิดหวังในเรื่องของความรักนะคะ อืม อีกอย่างหนึ่งนะ ตัวคุณเป็น เป็น King of Swords ด้วยนะคะ ตัวคุณเป็น King of Swords ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย มันจะไม่ค่อยอ่อนหวานสักเท่าไหร่นะคะ มันจะเป็นบุคลิกที่ค่อนข้างที่จะห้าวหาญนะคะ ห้าวหาญดุดันเนี่ย มันเป็นอาการนั้นนะ เพราะฉะนั้นความอ่อนหวานมันจะไม่มี อืม หรืออีกอย่างนะ หรืออีกอย่างในเรื่องของความรักเนี่ย มัน เอ่อ จะบอกว่ายังไงดีอะ ในเรื่องของความรักเนี่ย มันอาจจะทุ่มเทในเรื่องของการงานมากกว่าแบบนี้ก็ได้นะ เอ่อ ทุ่มเทในเรื่องของการงานหรือการใช้ชีวิต คือสิ่งที่แม่หมอเห็นมันเหมือนกับว่าคุณกำลังต่อสู้เพื่อความสำเร็จหรือ อะไรของคุณแบบเนี้ยนะคะ ความรักเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยโดดเด่นสักเท่าไหร่นะ คือในจิตในใจมุ่งมั่นเกี่ยวกับในเรื่องของการต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาซะมากกว่า อืม ความรักเลยกลายเป็นเรื่องยาก แต่ถ้าจะมีในเรื่องของความรัก ถ้ากรณีคนมีคู่ที่มีความรักแล้วมีสามีมีภรรยาแล้วนะ ทุกอย่างต้องใช้เหตุใช้ผลนะคะ ทุกอย่างต้องใช้เหตุใช้ผลแล้วก็ชัดเจนนะคะ เออ ถ้าใช้เหตุใช้ผลชัดเจนทุกอย่างโอเค แต่ถ้าไม่ แม่หมอบอกเลยว่างัดกันนะคะ เออ งัดกันเหมือนกัน เพราะเขาก็แรงเหมือนกัน เขาก็ไม่ใช่เบาเหมือนกัน แม่หมอต้องบอกอย่างนี้เลย คุณก็แรง เขาก็แรง ทำให้เกิดการทะเลาะกันได้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ทุกอย่างคุยกันด้วยเหตุด้วยผลด้วยความจริงด้วยความถูกต้องด้วยการเปิดเผยนะทุกอย่างเคลียร์แม่หมอบอกแค่นี้เลย นะคนโสดแม่หมอมองว่าในเรื่องของความรักเนี่ย ในเรื่องของความรักเนี่ยยังไม่ค่อยสักเท่าไหร่ไม่เด่นอะนะความรักในเดือน ในเดือนกรกฎาคมไม่เด่น นะคะ มีเกณฑ์ผิดหวังด้วยถ้าคบกับคนอายุอ่อนกว่ามากๆนะอืมอ่อนกว่ามากๆนี่มีเกณฑ์ผิดหวังนะคะถ้าคบกับคนที่อายุมากกว่าก็ต้องระมัดระวังอีกคนที่เขามีลูกมีเมียแล้วมีสามีแล้วแบบเนี้ยก็มีเกณฑ์ที่จะเข้ามาหรือเป็นรักที่ไม่เปิดเผยรักที่หลบซ่อนแบบนี้ก็ได้ นะคะเออเพราะฉะนั้นดวงความรักแม่หมอมองว่ายังไม่ค่อยเด่นสักเท่าไหร่ในเดือนกรกฎาคมนะเดี๋ยวมาดูกันอีกหนึ่งสำรับนะคะมาดูซิสำรับนี้จะบอกอะไร เอ๊ะสุขภาพแม่หมอพูดไปยังนอ ระวังเรื่อง ช่วงขาช่วงล่างนะคะระวังเกิดปัญหาได้ นะแล้วก็ คอบ่าไหล่นะคะที่จะปวดแล้วสิ่งที่ต้องระวังมากที่สุดคือเรื่องอุบัติเหตุนะโอเคประมาณนี้เดี๋ยวมาดูกันอีกหนึ่งสำรับ มาดูซิสำรับนี้จะบอกอะไรนะคะดวงชาวราศีกันลัคนากัน ในเดือนกรกฎาคมจะเป็นยังไงจะเกิดอะไรบ้างนะคะไพ่ใบนี้จะบอกอะไร ถูกควบคุมอืม มาใบแรกก็ถูกควบคุมเลยนะคะ เออมีเรื่องอะไรอันนี้แปลว่าสถานะความอึดอัดก็ได้นะคะความอึดอัดการทำอะไรไม่คล่องนะเออจะทำอะไรก็ไม่คล่องเป็นแบบนี้แต่เดี๋ยวมาดูขยายกันว่าเขามาบอกอะไรนะคะ โอเคนะคะเป็น Queen of Wands The Sun นะคะแล้วก็หกคทานะสิ่งที่คุณอึดอัดสิ่งที่คุณอะไรแบบนี้แม่หมอมองว่าเป็นด้วยเรื่องของการงานเป็นด้วยเรื่องของความก้าวหน้าความอยากสำเร็จแบบนี้ก็ได้นะความอยากเติบโตอยากมีชื่อเสียงอยากดังนะภายใต้ความอึดอัดภายใต้แบบ อะไรแบบเนี้ยมันเหมือนกับว่า <coughs> คุณกดดันตัวเองหรือเปล่ามันเป็นแบบนี้ได้คือฉันอยากประสบความสำเร็จนะมันเป็นความทะเยอทะยานนะคะ เหมือนที่แม่หมอดูรอบเซลติกเนอะมันเหมือนเป็นความทะเยอทะยานสูงแบบนี้ก็ได้นะคะแล้วทำให้คุณรู้สึกว่าอึดอัดบางครั้งมันอาจจะยังไม่ได้ประสบความสำเร็จทันท่วงทีหรือบางทีมันพังไปก่อนได้นะเออแม่หมอลืมพูดนะคะแม่หมอจะบอกว่าชาวราศีกันลัคนากันต้องควบคุมสถานการณ์หรือหรือต้องใช้ไหวพริบให้มากๆในเดือนหน้าทุกอย่างมันสามารถพังได้เพราะใบสุดท้ายมันเป็น Tower นะคะเออแล้วต่อเนื่องมาถึงใบนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่าคุณค่อนข้างอึดอัดกับความสำเร็จหรือว่ากดดันกดดันตัวเองก็ได้นะบางคนเป็นแบบนั้นเลยอยากสำเร็จอยากนู่นนี่นั่นแต่บางครั้งมันอาจจะยังไม่ได้ สมดั่งใจสมดังความปรารถนานั่นน่ะนะคะก็เลยรู้สึก รู้สึกเอ้ยทำอะไรไม่ได้อะมันเป็นสภาวะนั้นนะมาดูกันต่อนะคะ ภายใน ภายใน ภายในนะคะ คืออะไร สิ่งไม่ดีจะออกไปเหรอ อืม เป็นไปได้ ถ้าใครป่วยก็มีเกณฑ์จะหายนะ เออ มาดูกันต่อนะคะ ไพ่ใบนี้มาบอกอะไร โอเคนะ ก็ถือว่าใครเจ็บป่วยก่อนหน้านี้มีเกณฑ์จะหายจริงๆนะคะ มีเกณฑ์ที่จะฟื้นตัวดีขึ้นนะ จะสดชื่นขึ้น มันจะเป็นแบบนั้น บางคนเจออุบัติเหตุมาจริงนะก่อนหน้านี้นะคะ เอ่อ อุบัติเหตุหรือเรื่องรถชนก็ได้นะเนี่ยนะ มันเป็นปัญหาได้หมดเลยนะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะจะดีขึ้นนะคะ อืม แข็งแรงขึ้น ค่อย แต่มันจะเป็นประมาณว่าค่อยๆฟื้นตัวนะ มันไม่ได้แบบดีแบบพรวดพลาดนะคะ มาดูกันต่อนะ <coughs> เสน่ห์วาจา ช่วงนี้ใช้คำพูดดีๆนะคะ คำพูดเนี่ย สร้างเงินสร้างทองสร้างผลประโยชน์ได้นะคะ คุณมีเสน่ห์ในเรื่องของคำพูดนะคะ ให้ใช้คำพูดดีๆเข้าไว้เนาะ มาดูขยายกัน สุดยอดเลย คิงเหรียญสามเหรียญ แล้วก็ Knight of Wands นะคะ คำพูดนะ เป็นสิ่งที่จะทำให้คุณหลุดรอดปลอดภัย คำพูดเนี่ยทำให้เราพบชัยชนะก็ได้ ทำให้เราเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็ได้ หรือทำให้เราตกต่ำก็ได้ เพราะฉะนั้นอยู่ที่คำพูด แล้วอีกอย่างนะ คำพูดของชาวราศีกันย์มีเสน่ห์ด้วยนะ ช่วงนี้ใช้ให้เป็นประโยชน์ ใช้หาเงิน จะตกลงจะเจรจาจะทำอะไรจะประสบความสำเร็จนะคะ การเงินจะได้มาเป็นก้อนเป็นกอบเป็นกำนะ การงานก็จะดีลงานได้ประสบความสำเร็จค้าขายได้ปิดจ็อบได้นะคะ ใครขายประกัน ใครเป็นเซลล์ ใครเป็นอะไรอย่างนี้นะ หรือขายอย่างอื่นนะ ประสบความสำเร็จมีเกณฑ์ดีลงานได้แล้วได้เคสใหญ่ได้เงินก้อนใหญ่ อืม นะคะ การเงินเรียกว่าใช้คำพูดหาเงินนะ จะ จะแบบเป็นเงินเป็นทองหมดเลยนะคะ มาดูกันต่อ อโหสิกรรมนะ สิ่งที่ไพ่กำลังจะบอกคืออยากให้คุณไปทำบุญใหญ่ ทำบุญใหญ่คือการเจริญวิปัสสนากรรมฐาน เจริญปัญญาเพื่อการหลุดพ้นนะคะ บุญใหญ่ตรงนี้แล้วแผ่เมตตาให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะ ขออโหสิกรรมไปนะ เดี๋ยวทุกอย่างที่มันเป็นปัญหา มันเจออุปสรรค มันเจอความยาก มันจะเบาขึ้นนะคะ อืม มาดูต่อ ให้ไปเลยจริงๆนะคะ แล้วชีวิตจะดีเลยนะคะ จะได้รับการช่วยเหลือ จะประสบความสำเร็จ จะได้ชัยชนะ จะสุขสบายขึ้นนะคะ ไปแผ่เมตตาให้เขาเลยนี่ แล้วทุกอย่างมันจะเริ่มคลี่คลาย อุปสรรคปัญหามันจะเบาลง มันจะคลายลง มันจะเป็นแบบนั้น ถ้าไม่สะดวกไปที่วัดทำที่บ้าน แต่ต้องทำทุกวันนะคะ ทำทุกวัน วันหนึ่งอย่างน้อยเนี่ย ครึ่งชั่วโมงนะคะทำไปจนกว่าจะได้หนึ่งชั่วโมง แล้วจะได้มากกว่านั้นก็แล้วแต่อินทรีย์บารมีของแต่ละคนทำทุกวันแล้วแผ่เมตตาทุกวัน จนกว่าชีวิตจะดีขึ้น ถ้าดีขึ้นเมื่อไหร่จริงๆถามว่าแม่หมออยากให้หยุดไหมก็ไม่อยากให้หยุดนะคะ ยิ่งชีวิตดีขึ้นยิ่งต้องทำต่อนะ เพราะมันต้อง เพราะมันจะได้เสริมกันขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆแบบนี้ อืม นะ ถ้าไปทำได้ดีเลยจะหลุดพ้นเร็วมาก จะหลุดพ้นจากความยากความลำบากความเหนื่อย แล้วก็จะได้รับการช่วยเหลือด้วยนะคะ ชีวิตมันจะราบรื่นขึ้น มันจะสำเร็จเร็วขึ้น สุขสบายเร็วขึ้นนะคะ มาดูต่อ พลังสถิตไปสร้างบุญให้เยอะๆนะ ไพ่ใบนี้บอกนะคะ ไปสร้างบุญสร้างบารมีนะ ให้กับตัวเองเยอะๆ ใครทำอยู่แล้วยิ่งดี ทำมากขึ้นนะ ทำมากขึ้นได้ทำเลยนะ บุญอะไรเล็กๆน้อยๆ อย่าคิดว่าเป็น อย่าดูถูกว่าเป็นบุญเล็กบุญน้อยนะ ทำไปเถอะนะคะ เหมือน เหมือนเงินน่ะ หยอดกระปุกวันละบาทอ่ะ มันก็ครบร้อยไหมล่ะ เออ มันก็ครบร้อยวันใดวันหนึ่ง มันเป็นแบบนั้น เพราะฉะนั้นอย่าดูถูกบุญเล็กบุญน้อยนะ ทำอะไรได้ทำนะคะ ไพ่ใบนี้คือสร้างบุญไว้เยอะๆนะ เดี๋ยวเมื่อผลบุญก่อตัวผลบุญส่งผลคุณจะสุขสบายนะ คุณจะได้ไม่ต้องเหนื่อยเยอะ อืม The Star โอ้ สิบถ้วยเลย แล้วก็ห้าดาบนะคะ เอ่อ เมื่อเวลาบุญส่งผลปุ๊บนะ คุณจะพบโอกาสใหม่ๆนะ คุณจะมีความหวังใหม่ๆเกิดขึ้นมา คุณจะมีพลังของความสุข ความสมบูรณ์ ความบริบูรณ์ในด้านการเงินการทองทุกอย่างก็จะดีขึ้นนะคะ รวมถึงความสำเร็จการได้ชัยชนะแบบนี้นะคะ ความสุขความบริบูรณ์เลยแหละนะคะ ความสมบูรณ์แหละนะ มันจะเป็นแบบนี้เลยนะ ไพ่ The Star ก็เป็นพลังของของความเขาเรียกอะไรนะ การได้หยุดพักได้พักผ่อนความเบาสบายอะไรแบบเนี้ย อืม ความโปร่งโล่งแบบนี้ก็ได้ มาดูกันต่อค่ะ อึดอัด อ่า อึดอัดก็จะคล้ายๆกับใบนี้เนาะ เหมือนถูกควบคุมอะ อยู่ภายใต้ความกดดัน ภายใต้ความอึดอัด แต่บางคนอาจจะเป็นเรื่องสุขภาพก็ได้นะ แน่นหน้าอกหายใจไม่ออกเออเป็นไปได้นะคะ แต่บางคนก็คืออึดอัดกับสถานการณ์บางสิ่งบางอย่าง โอเค สถานการณ์ที่อึดอัดจะดีขึ้นนะคะ สถานการณ์ที่อึดอัดจะดีขึ้น เดี๋ยวมันจะมีอะไรใหม่ๆเข้ามา มันจะมีโอกาสเข้ามา คุณเปิดใจด้วยนะคะ ให้คุณเปิดใจด้วย คุณรับข้อเสนอหรือให้คุณรับ เขาเรียกอะไรนะ ความหวังดีของคนอื่นที่เขาหยิบยื่นมาด้วย เปิดรับเลยแล้วชีวิตคุณจะดีขึ้นนะคะ อย่าอีโก้สูง เพราะว่าในรอบเซลติกมันเป็นไพ่คิงดาบนะ อีโก้สูง มันเป็นประประมาณว่าฉันเก่ง ฉันดี ฉันไม่ยอมใคร ฉันอะไรอย่างเงี้ย เข้าใจไหม คือมองเหตุผลของตัวเองแต่ไม่ได้ฟังคนอื่น เพราะฉะนั้นอะไรดีๆเข้ามาต้องเปิดใจ ถ้าไม่เปิดใจคุณก็อยู่ในภายใต้ความอึดอัดแบบนั้นน่ะ อยู่ภายใต้กับอะไรที่คุณต้องสู้ต้องทนต้องบากบั่นอยู่อย่างนั้นน่ะนะคะ เพราะฉะนั้นชีวิตมันจะไม่เบาขึ้นนะ ถ้าเป็นแบบนั้นนะ แม้แต่เปิดรับความคิดเห็นของคนอื่น แบบนี้ก็ต้องเปิดรับนะนะคะ เผื่อมันจะได้ไอเดียอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณเติบโตฟื้นตัวขึ้นได้ รู้สึกเฮ้ย เออ อย่างนี้ใช่อะไรแบบเนี้ยนะคะ มาดูกันต่อ ตัดขาด เออ นะ คุณเด็ดเดี่ยวเนี่ยนะ เด็ดเดี่ยวมากๆเลยแหละนะ ที่แม่หมอเห็นนะคะ เด็ดเดี่ยวจริงจังนะคะ เออ จะตัดอะไรตัดได้อยู่แล้ว ไม่ต้องกลัวนะ มันมีเกณฑ์ในเรื่องของการ ตัดขาดนะ กับอะไรบางอย่างนะคะ เดี๋ยวมาดูขยายกัน ตัดขาดกับอะไรที่มันไม่ตอบสนอง ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ในเรื่องของการงานหรืออะไรก็แล้วแต่นะ เดี๋ยวมันจะมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น นี่ไพ่แห่งความเปลี่ยนแปลงขึ้นมาสองใบเลยนะคะ เดี๋ยวมันจะมีความเปลี่ยนแปลงการขยายการเติบโตหรือโชคดีนะ การเปลี่ยนแปลงที่จะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ มองโลกกว้างขึ้นก็ได้นะ มันเป็นการขยับขยาย มันเป็นการเพิ่มพูนเกิดขึ้นนะคะ อะไรที่มันนิ่งเงียบ อะไรที่มันแบบขาดการติดต่อหรือขาดการ ดิวกัน ขาดการกระตือรือร้นหรืออะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวทุกอย่างมันจะถูกเปลี่ยน มันจะตัดขาดนะ มันจะเป็นแบบนั้นนะ การเปลี่ยนแปลงก็คือการตัดขาดนั่นแหละนะ แล้วทำให้ได้พบอะไรดีๆใหม่กว่าเดิม มาดูต่อนะคะ ว้าว เดินหน้าต่อนะคะ ไพ่ใบนี้หมายถึง move on ก็ได้ การ move on นะคะ การเดินหน้าไปสู่สิ่งใหม่ๆ ไปสู่อิสรภาพก็ได้ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ไพ่ใบนี้อาจจะหมายถึงการย้ายบ้านย้ายที่ทำงานได้ด้วยนะคะ โอเคนะคะ เดินหน้าต่อนะ มีห้าถ้วยขึ้นมาด้วยนะคะ delete พลังงานลบๆออกไป คุณอาจจะเดินหน้าจาก จากการผิดหวัง ความผิดหวัง ความล้มเหลว ความทุกข์ ความเศร้าใจอะไรบางอย่างนะคะ เพื่อไปได้รับสิ่งดีๆนะ อืม แต่ถามว่าการเดินหน้าต่อในครั้งนี้เนี่ย มัน มันสดชื่นเลยไหม แม่หมอมองว่ามันก็ยังไม่ซะทีเดียวนะ แต่มันจะค่อยๆดีขึ้นนะคะ แต่มันก็จะได้รับอะไรดีๆแหละนะคะ อืม ดีกว่าจมอยู่กับความทุกข์ จมอยู่กับความผิดหวังนะคะ เอ่อ จมอยู่กับพลังงานลบๆอ่ะ จะเป็นแบบนั้นนะ บางครั้งถ้าอยู่กับตัวเองมากเกินไปก็ต้อง ออกจากมุมนั้นบ้างนะ เพื่อให้มัน เพื่อให้มันคลายอ่ะ ให้มันไปสร้างพลังงานบวกให้กับตัวเองนะคะ มาดูต่อ ควบคุม นะ ไพ่ใบนี้นะคะ มันเหมือนกับว่า คุณจะอยู่ภายใต้การควบคุมก็ได้ หรือแม้แต่กระทั่งการถูกเชิดชูก็ได้นะคะ เออ ได้หมดเลย เดี๋ยวมาดูเขามาบอกอะไรนะคะ ได้รับการยกย่องเชิดชูก็ได้นะ โอเคนะดีได้รับการเชิดชูนะคะได้รับความสุขคุณจะพึงพอใจมากๆนะคุณจะมีความสุขนะ อืม มันจะเป็นอาการนั้นแต่ถามว่ามันยั่งยืนไหมแม่หมอมองว่ามันก็ไม่ได้ยั่งยืนนะทุกเรื่องแหละเนาะมันไม่มีอะไรยั่งยืนนะแต่คุณจะมีความสุขชั่วระยะเวลาหนึ่งพึงพอใจกับสถานการณ์การได้รับการยกย่องการได้รับการสนับสนุนส่งเสริมชั่วระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นเองนะคะมาดูกันต่อ ภาพลวงตานะภาพใบนี้หมายถึงการปั้นน้ำเป็นตัวก็ได้นะคะ อืมอาจจะมีช่วงเวลาหนึ่งที่เพ้อฝันจินตนาการอะไรที่มันแบบเกินความเป็นจริงไหมอะนะคะเดี๋ยวมาดูขยายกันนะคะ โอเคบางคนสร้างฝันสร้างวิมานในอากาศแล้วก็พังทลายในพริบตา <laughs> บางคนจริงนะเป็น The Fool นะเป็นอะไรที่แบบโอ๊ยเพ้อฝันหลั่นล้านะคะ บางคนนึกฝันมีบ้านเป็นคฤหาสน์หรือว่าแบบอะไรที่มันเกินจริงอะนะแต่มี Tower ขึ้นมามันคือการดับฝันนั่นเองนะคะสุดท้ายคุณก็จะกลับมาอยู่ในโลกของความเป็นจริงมันจะมีสภาวะนี้เกิดขึ้นมาด้วยนะคะอืม มาดูกันต่อนะสุดท้ายมันก็พังทลายนะคะอย่าปั้นน้ำเป็นตัวด้วยนะเออแม่หมอจะบอกว่าถ้ามองในเรื่องของการปั้นน้ำเป็นตัวเนี่ยอย่าทำนะคะเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันจะถูกทำลายนะเออมันจะถูกทำลาย มันจะถูกแบบ ขัดแย้งอะมีปัญหาได้นะอืม เสริมความงามจะมีการตกแต่งเหรอนะหรือศัลยกรรมได้บางคนเรโนเวทบ้านตกแต่งบ้านตกแต่งที่ทำงานโต๊ะทำงานได้หมดหรือแม้แต่กระทั่งในเรื่องของการแต่งตัวสวยขึ้นหล่อขึ้นบางคนไปศัลยกรรมนะเออแล้วแต่จะเสริมอะไรก็ว่ากันไป มาดูขยายกันนะคะ บางคนไปแต่งรถเหรอ <laughs> ได้นะคะ อืมแต่งรถ แต่งบ้านบางคนบ้านโทรมก็มีเกณฑ์ที่ทาสีได้นะทาสีบ้านใหม่เออได้บ้านโทรมบ้านดูเก่าหรือมีการเนี่ยประดับประดาตกแต่งหรืออะไรบางอย่าง เกิดขึ้นนะคะ อืม สามสี่ห้าอ่ะอีกหนึ่งใบนะคะมาดูกันใบสุดท้าย โอ้สวรรค์สรรสร้างคืออะไรนะคะสวรรค์สรรสร้างมีใบโพขึ้นมาด้วยนะสรรสร้างด้วยบุญด้วยบารมีนั่นแหละหมั่นทำนะทำทุกวันทำความดีอะไรได้ทุกวันทำไปเลยสวดมนต์นะคะนั่งสมาธิฟังเทศน์ฟังธรรมใส่บาตร นะคะหรือแม้แต่กระทั่งไปปล่อยนกปล่อยปลาอะไรก็ได้ที่เป็นความดีทำไปเถอะนะคะมาดูกันนะคะใบนี้บอกอะไร โอเค ในเรื่องของเงิน โอ้สิบดาบ สุดยอดเลย จะได้รับสิ่งดีๆนะ ชาวกันนะคะ การเงิน การเขาเรียกว่านี่ผลตอบแทนที่ได้รับจากการทำงานหนักนะคะ มันเหมือนกับว่า ทำเท่าไหร่ได้เท่านั้น ทำงานหนักก็ได้รับ หนัก ตามความเป็นจริงอ่ะ เข้าใจตรงนี้ไหมเออ นั่นแหละ งานอะไรที่คุณต้องมีหน้าที่รับผิดชอบหนัก การเงินก็จะเยอะ เงินเดือนก็จะเยอะ เงินพิเศษก็จะได้อะไรแบบนี้นะคะ มันเหมือนกับว่าคุณจะได้ความยุติธรรมอ่ะ จะได้รับความยุติธรรม จะได้รับความชัดเจนเกิดขึ้นนะคะ โอเค แม่หมอก็ขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้นะ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม รวมไปถึงคอมเมนต์นะคะ ขอให้คุณมีความสุขมากๆ สวัสดีค่ะ